พี่น้อง หนิงจะพามาเบิ่งหยังจ้า แม่นอีหยังน้อนี่ แม่นอีหยังน้อ มื้อนี้อีแม่ได้หน่อไม้ไร่มาจ้ะพี่น้อง ได้มาแต่ไสจ้ะแม่หน่อไม้ไร่น่ะ
ซื้อ
ซื้อมาบ่ ป๊าด มีแต่หน่องามๆ เลยจ้ะพี่น้อง หน่องามๆ สวยๆ เลยจ้ะ
พุ้นน่ะ
นี่ค่ะ เมนูมื้อเที่ยง มื้อเที่ยง มื้อบ่าย ป๊าด หน่องามแท้เนาะ งามๆ ค่ะพี่น้อง พุ้นน่ะ หน่อขาวๆ เลย พุ้นน่ะ ป๊าด หน่อเยอะๆ เลยจ้ะ สองถุง สามถุง สามถุงแม่นบ่ จักบาทแม่ ถุงจักบาท
ลูก
อ๋อ เออ หนึ่งซื้อมาบะ พี่สาวซื้อมาค่ะพี่น้อง อีแม่มีฮู้ราคาจ้ะ คาดว่า กะว่าถุงประมาณจักบาทแม่ 50 บะ
50 บาทนะ
ประมาณถุงละ 50 บาทเนาะจ้ะพี่น้อง ถุงละ 50 บาทก็คุ้มอยู่เนาะ มีแต่หน่องามๆ มีแต่หน่องามๆ สวยๆ เลยพุ้นนะ อุ้ย คักแท้ หน่องามๆ เยอะๆ เลยจ้ะ นี่พุ้นนะ พุ้นนะ หน่อไม้ไร่ หน่อไม้ไร่ เตรียมตัววิ่ง
หาบ่ได้ซื้อเอา
หาไม่ได้ก็ซื้อเอาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง ซุมื้อนี้ถ้าบ่มีสวนก็บ่ได้กินเนาะค่ะ ทุกอย่างของป่าก็ต้องซื้อ ต้องหามาปลูกไว้อยู่บ้านจ้ะ ถึงจะได้กิน หายากจ้ะทุกมื้อนี้ ถ้าไผบ่มีที่มีสวนก็ต้องซื้อกินเนาะค่ะ หน่องามๆ เลยจ้ะ โอ้ย แต่จะอ่อนเนาะ ถ้าเฮาไปหานี่คือจะคักเนาะแม่เนาะ ถ้าได้แบบนี้เนาะ
อ๋อ
จักมื้อเฮาจั่งไปหาเนาะ อยู่สวนตุ๊ๆ เนาะ
งาม
พุ้นน่ะ งามแท้ค่ะพี่น้อง หน่อขาวๆ อวบๆ เลยจ้ะ ป๊าด แต่จะอ่อนเด้ แกงกินเที่ยงแซ่บๆ ค่ะพี่น้อง น้ำยานาง น้ำข้าวเบือ
ปีกายนี่ไปหา
คนอ้ลัวอ้ลัวเสือเดียวค่ะ อีหยังก่อนนะแม่
ปีกายนี่ไปหามีแต่หน่อนี่แหละ
ปีกายนี่อีแม่พาหนิงไปหาหน่อไม้ พายเสือถุงพายอันเยอะๆ เนาะ ว่าแม่นกระสอบค่ะพี่น้อง
สอบปุ๋ยหนึ่ง
<laughs> กระสอบปุ๋ยหนึ่งพู้นแล้วเนาะ ถุงพายนั่นนะ หนิงพายเซข้ามท่งมาค่ะพี่น้อง โอ้ย แต่อีตนคัก เกือบแม่นมีวิทย์คันนา
เห็นจังหวะเพราะว่าบ่ได้ถ่าย
เดี๋ยวถ้าไปเบิ่งตอนอีแม่แกงเนาะจ้ะพี่น้อง อุ้ย งามๆ เลย โอ้ย แมงวัน ไอ้นางดื้อก็ยังอยู่ที่เดิม
เป็นมาเขาเบื่อ
หอนหอนหอน แลนไอแลนเอาซันลิ้นแลบ <laughs> นางดื้อ กำลังต้มหน่อไม้อยู่เนาะค่ะพี่น้อง ทุบหน่อไม้มาต้ม
จะโต๊ะสอบ
จ้าพี่น้องอีแม่เอา น้ำยานางใส่หน่อไม้แล้วก็มันแก้วเนาะจ้ามาต้มก่อนค่ะ ยันมันแก้วว่าสุกจ้ะ ต้มก่อนเดี๋ยวแม่ก็จะไปตำข้าวเบื่อค่ะตำพริกข้าวเบื่อมาใส่มาปรุงทีหลังเนาะจ้ะ ค้างหม้อไว้ คนนี่บ่จ้ะแม่
คนละ
บ่คนบ่ ค้างไว้ก่อนจ้ะให้มันแก้วสุกค่ะ ผักมื้อนี้ก็จะมีผักคะผักสะแงะกับผักอีตู่เนาะจ้ะ ผักคะนี่เก็บมาเมื่อกี้ยอดใหญ่ๆอวบๆเลยจ้ะสดๆสดๆจากต้นอันนี้กับผักอีตู่
โลกูเก็บมา
กับผักสะแงะเนาะค่ะ
โลเก็บมาบ้านอยู่นอกค่ะ
ผักสะแงะ นี่จ้ะผักสะแงะ แกงเฮ็ดอันนี้ใส่น้ำอยู่บ่จ้ะพี่น้อง <laughs> กล้ากินบ่จ้ะเฮ็ดใหญ่เฮ็ดยักษ์เฮ็ดยักษ์เห็ดยักษ์ เห็ดตีนแฮดบ่จ้ะแม่ เห็ดตีนแฮดค่ะพี่น้อง ดอกเยอะๆเลยจ้ะโอ้โห
เอาไปหามาแม่ติ
กำลังฟดบุกๆจ้ะแม่กำลังตำข้าวเบื่อค่ะ โอ้โห พริกกำหนึ่งจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ใช้ของขลังค่ะของโบราณวัตถุโบราณนะคะ ครกกับสากของโบราณ <laughs>
ระวังพริกเด็ดเข้าตาหันเถาะ
หลบด้วยจ้ะพี่น้องเม็ดมะพริกจะกระเด็นเข้าตาค่ะอีแม่ว่านะ <laughs> ด้วยความห่วงใยจากอีแม่ละเบ้อ อีแม่ใส่อย่างแล้วจ้ะนี่นะใส่พริกข้าวเบื่อแล้วบ่
ใส่แล้วปลาแดกก็ใส่แล้ว
ใส่แล้วปรุงแล้ว
แต่ว่ามันบ่ทันได้พอปลาแดกใส่อีกก่อน
ใส่ข้าวเบื่อใส่พริกใส่ น้ำปลาร้าปรุงซุกจ้ะเพิ่มลงไป หอมหอมแล้วค่ะ หอมนัวตึงๆเลยจ้า โอ้ยสีสัน เป็นตาแซ่บอยู่ว่าจ้าพี่น้องเสิร์ฟมันแก้วเหลืองค่ะ แซ่บๆโนโนละเบ้อ
หน่อไม้ไล่เด้อนี่เด้อ
หน่อไม้ไล่สดๆจ้า
หน่อไม้ไล่ สดจากก่อ ซิมก่อน
ใหม่จากรถสดจากสวนคือเขาโฆษณาขายผลไม้นะบะ <laughs> คือพ่อค้าโฆษณาขายผลไม้นะ ใหม่จากรถสดจากสวน
พอละ
นัวแล้ววะแม่ พอดีแล้วจ้าพี่น้อง ยุมพึกลงไปคือเก่าจ้าเสือพักลงไปค่ะ ผักอีตู่ผักสะแงะผักคะค่ะ
พึก
ยุมพึกยุมพึก โอ้โคเลโคเลบัดทีนี้เฮ้อพักยอบพักยุบแล้วกระโป่งหม้อเนาะจ้าบัดทีนี้ รสชาติกับไอ้แม่ปรุงชิมเรียบร้อย รสชาติโอเคเรียบร้อย เป็นตาแซ่บอยู่บ่จ้าพี่น้อง
โอ้เอาปลาหมึกมาใส่ก็สั่นเนาะ
นะแม่เอามาใส่ทีหลังแม่
<laughs>
มันเปิด
ปลาหมึก
เพราะว่ามันแซ่บเนาะใส่ปลาหมึก
เนื้อเสือเนื้อเสือมันแปลก
บะ
เสียรสชาติ
แกงธรรมชาติด้วย มันโคตรข่าวของปลาหมึกนะ
อุ้ย
เอาอันนี้ไปล้างหม้อไปล้าง
มากินน้ำเดียวเด้อจ้าพี่น้อง มาเด้อค่ะ
น้อยเอาไปส่งเขาเลยตั้งเฮ้อเลย
กินแกงหน่อไม้ หน่อไม้ไร่สดๆค่ะ เสิร์ฟมันแก้วเนาะจ้ะ มาค่ะพี่น้องมาเด้อจ้า กินแกงหน่อไม้แซ่บๆน้ำเดียวค่ะ แซ่บๆนัวๆจ้า
ตัวนี้บ่
ที่เลย
มีอาทิตย์กับจันทร์นี่
ไอ้ปอมมันเจ็บไอ้ปอมมันเจ็บสันหลัง
มีผักกับจ้า
มันไปดำหน้าก็ได้เฮ้อเดียวนึง
มีโหขิงทราย ผักบุ้ง
แล้วมันจะว่างสำเลย
หม้อนึงมัน
ค่ะ
ไปดำหน้าได้เฮ้อเดียวเพราะว่า
มาเด้อจ้าเด้ อ กินข้าวน้ำเดียวค่ะ
เดี๋ยวข้างหน้าข้างหลัง
ใส่จักรยานยาก
เอายายแดงบ่คือมา
เออมันต้องไปฉีดยามันเป็นเลยอีนี่
เราไปกินเฮือนอามุก
มันไปดำ
จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้หนิงกับฝากพี่น้องไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะจ้า คลิปแกงหน่อไม้ไร่สดๆแซ่บๆจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องลุสลาจำปาชาแนลให้เป็นกำลังใจหนิงนำเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ